สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ Koh Kood จังหวัดตราดนะคะ เป็นทะเลฝั่งอ่าวไทยค่ะ Welcome to Koh Kood Thailand นะคะ และคลิปนี้นะคะหน่อยได้จากเพื่อนค่ะ เพื่อนสาวคนนี้นางแบบสาวสวยนะคะ น้องธัญญาปีเตอร์เซนค่ะ และนี่ก็คือวิวบรรยากาศเกาะกูดนะคะ หรืออีกอย่างเราจะเรียกว่านะคะ Maldives Thailand นั่นเองค่ะ เพื่อนๆดูนะคะว่าวิวและบรรยากาศ แล้วก็มีเปลนอนกลางทะเลแบบนี้มันเหมือนมาลดีฟชัดๆเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องบินไปไกลถึงมาลดีฟนะคะ เพื่อนๆมาที่เกาะกูดแห่งนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพื่อนๆดูมุมนี้ดูสะพานนี้นะคะ สวยมากๆเลย แล้วน้ำทะเลก็เป็นสีเตอร์กีค่ะ แล้วทีนี้ก็ยังมีต้นมะพร้าวที่เป็นธรรมชาตินะคะ ทะเลบางที่ก็ยังเป็นสีเขียวและนี่ก็เป็นนายแบบนะคะที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ สาวคนสวยนะคะ นางแบบของทริปนี้นะคะ น้องธัญญานะคะ หรือน้องหลินกับพี่แฟรงค์ค่ะอ่าสองสามีภรรยาเขาไปเที่ยวนะคะ หน่อยก็เลยได้รูปมา เพื่อที่จะมาเอามาให้เพื่อนๆดูค่ะ น้องไปเที่ยวเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีมรสุมก็ตาม แต่ทะเลก็สวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆดูร่มนะคะ ร่มในชายหาดแล้วก็ชายหาดทรายขาว ต้นมะพร้าวยังเป็นต้นมะพร้าวที่ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะคะ ของเก่าแก่ในเกาะแห่งนี้แหละค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศเรือนะคะ ในที่บ้านพักค่ะเพื่อนๆ รูปที่เห็นนี้เป็นบริเวณรอบๆ บ้านพักที่น้องเขาไปพักมานะคะก็จะมีเรือบริการด้วย เพื่อนๆดูวิวทิวทัศน์ดูความใสของน้ำทะเลนะคะ แล้วก็ดูซิมีเอ่อมีอะไรเนาะเขาเรียกอะไรนะ ที่นั่งชิงช้าค่ะ แล้วก็ต้นมะพร้าวนะคะสองสามีภรรยาเขาเล่นซ่อนแอบกันนะคะ บรรยากาศในเกาะกูดนะคะเพื่อนๆ แล้วน้ำใสมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไปเที่ยวมาลดีฟนะคะ ถ้าเคยไปเที่ยวมาลดีฟแล้วลองมาเที่ยวเกาะกูดดูนะคะ ว่ามันสวยงามมากๆเลย แล้วก็มีเรือพายด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศในชายหาดนะคะ เพื่อนๆ หน่อยอยากไปมากๆเลยนะคะ ไปพักผ่อนไปชาร์จแบตเตอรี่นะคะ บรรยากาศโรแมนติกนะคะ โดยเฉพาะไปกับครอบครัวก็ได้หรือไปกับคนรักก็ได้ค่ะ ประเทศไทยสวยอะไรเยี่ยงนี้นะคะ ทั้งสะอาดทั้งเงียบสงบ แล้วก็เป็นเกาะที่ไม่วุ่นวายคนไม่พลุกพล่านนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ไม่มีเสียงดังอึกทึกครึกโครม ผับบาร์นั้นก็มีไม่เยอะเหมือนที่อื่นนะคะ และนี่ก็เป็นเครื่องดื่มนะคะ อาหารที่เราสั่งมากินนะคะ ที่เพื่อนสั่งมากินในบรรยากาศชายหาดนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอนะคะ รอบๆชายหาดชมได้เลยนะคะ สวยงามอลังการนะคะเพื่อนๆเอ่อเพื่อนรุ่นน้องนะคะ น้องหลินนะคะ กับแฟนของเขาไปเที่ยวก็เลยถ่ายรูปบรรยากาศนะคะ ชายหาดที่ชะเอ่อหาดทรายขาวละเอียดนะคะ แล้วก็สะอาดด้วยค่ะ คนก็ไม่เยอะไม่พลุกพล่านด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบความเงียบสงบนะคะ มาชาร์จแบตเตอรี่ที่นี่นะคะทำงานเหนื่อยแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ค่ะ จังหวัดตราดนะคะ เกาะกูดอยู่ในจังหวัดตราดก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ มีวิธีมาได้หลายวิธีค่ะเพื่อนๆ ต้องขอบคุณนะคะ ภาพและวิดีโอกับน้องหลินแฟรงค์ปีเตอร์เซนค่ะ ขอบคุณมากๆเลย บรรยากาศดีๆค่ะเพื่อนๆ น้ำทะเลก็ใสเป็นสีเขียวบ้าง สีฟ้าบ้างนะคะ น้ำเอ่อต้นมะพร้าวก็มีเห็นไหมมะพร้าวยังเป็นแบบธรรมชาติอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ ชมต่อเลยนะคะ หน่อยจะไม่ใส่ดนตรีค่ะ เพราะว่าดนตรีบางครั้งก็มีเอ่อก็มีลิขสิทธิ์นะคะ เพื่อนๆหน่อยไม่ค่อยเก่งเรื่องเอ่อเรื่องดนตรีเรื่องอะไรต่างๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็นชายหาดที่สวยงามนะคะ เพื่อนๆดูร่มในชายหาดเหมือนมาลดีฟเลยค่ะ พักผ่อนนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่เมืองนอกนะคะ ก็ ไปเที่ยวได้นะคะ ใครที่ชอบมาลดีฟอยากไปมาลดีฟในชีวิตนะคะ ลองไป Koh Kood ดูค่ะ เหมือนมาลดีฟเลยค่ะเพื่อนๆ เขาถึงตั้งฉายาว่ามาลดีฟเมืองไทยนั่นเองค่ะ เพื่อนๆดูสีน้ำทะเลค่ะ เป็นสีฟ้าสวยใสเหมือนแก้วเหมือนกระจกเลยนะคะ โอ้ยดูเอาเองค่ะ อยากไปมากๆเลยแอดมินได้แต่บรรยายนะคะ อยากไปเห็นกับตาเลยค่ะ โอ้ยน้ำใสเห็นเห็นเห็นข้างล่างเลยนะพูดว่ายังไงดีคะเพื่อนๆ คือเห็นพื้นพื้น ทรายผืนน้ำนะคะ
Yeah, this uh, this time.
นี่เดินบนสะพานแล้วก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมา
No, Okay. There's only tourists from Germany.
เป็นการให้ดูว่าน้ำใสขนาดไหนนะคะ นี่ขนาด ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงช่วง high season ของไทยแลนด์แล้วนะคะเพื่อนๆ ใครยังไม่ไม่ได้ไปนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศไทยนี้ไปง่ายกว่าพวกเราอีกนะคะ ไปง่ายกว่าคนอยู่ต่างประเทศอีกก็ไปกันนะคะ
No, only only
ธุรกิจการท่องเที่ยวตั้งแต่เจอโรคระบาดมาก็ซบเซามานานนะคะ ใครมีกำลังพอที่จะไปเที่ยวก็ไปเที่ยวกันนะคะ เพื่อนๆเที่ยวประเทศไทยของเราค่ะ ประเทศไทยของฉันสวยอะไรประมาณนี้ หมั่นไส้แอดมินบรรยายจังเลยเนาะ น้ำใสน้ำใสเห็นตัวปลาค่ะเพื่อนๆเห็นพื้นท้องเอ่อใต้ดินน่ะเห็นพื้นดินนะคะใสมากเลย อยากเอาเท้าไปแช่เย็นๆตรงนั้นนะคะ แล้วก็สะพานตรงนี้ที่ทอดยาวไปให้เราเดินไปถ่ายวิวนั่นเองค่ะ เนี่ยต้นมะพร้าวแบบที่ยังเป็นธรรมชาติไม่ใช่ต้นมะพร้าวที่แบบว่าเอามาปลูกนะยังเป็นต้นมะพร้าวที่เป็นดั้งเดิมของเกาะแห่งนี้นะคะเพื่อนๆหน่อยคิดว่าอย่างนั้นนะคะ ว้าว พูดแล้วก็พูดอีกมาลดีฟชัดๆเลยอยากไปนอนกินลมชมวิวตากแดดตรงนี้จังเลยค่ะที่ยุโรปนั้นมีแดดน้อยนะคะตอนนี้ก็เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วก็ ฝรั่งก็จะเริ่มบินไปประเทศไทยนะคะประเทศไทยเปิดแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นอุ้ยนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยแต่เกาะกูดนี่เป็นเกาะที่เงียบสงบนะคะเขาอยู่กันแบบเงียบสงบมากเลยแล้วสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยค่ะ ไม่มีผับบาร์อะไรที่อึกทึกครึกโครมนะคะแต่ก็มีที่ให้เรานั่งเล่นนั่งดื่มนะคะมีเรือต่างๆเห็นไหม เรือเอ่อเรือส่วนตัวเรืออะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นหมู่บ้านในเกาะกูดนะคะเพื่อนๆว้าวน้ำเป็นสีเขียวดูเรือนะคะดูต้นมะพร้าวอย่างเป็นธรรมชาติอย่างที่บอกโอ้ยอยากไปค่ะอยากไปเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยไปเลยนะคะถ้าใครพร้อมที่จะเที่ยวนะคะ ว้าวดูน้ำทะเลใสอะไรขนาดนี้ ใสมากๆเลยค่ะ สวยจริงๆว้าวนี่ก็อีกมุมหนึ่งนะคะของเกาะกูดค่ะ อ่าตรงสะพานเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ่ายให้เห็นอีกมุมหนึ่งค่ะดูกันคลิปนี้ดูให้จุใจไปเลยนะคะใครอยากหาข้อมูลเกี่ยวกับเกาะกูดนะคะมาเห็นภาพนี้แล้วก็อยากไปค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะรอบๆบนชายหาดนะคะเพื่อนก็ถ่ายมาให้เห็นนะคะก็มีบ้านพักติดชายหาดมีหลายเจ้านะคะหลายเจ้าหลายราคาค่ะ ชมวิวสวยๆกับนายแบบนะคะนายแบบกำลังเดินนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศพายเรือเล่นนะคะ สองสามีภรรยาเพื่อนและแฟนเขานะคะพายเรือเล่นค่ะเรือนี้ก็คือเจ้าของบ้านพักนะคะเขาแถมฟรีให้ค่ะก็คือน้องเขาไปเที่ยวบ่อยจนเขาสนิทสนมกับเจ้าของบ้านพักแล้วนะคะเขาก็เลย ให้ฟรีนะคะหมายถึงว่าให้พายเรือเล่นได้อะไรประมาณนี้ไม่ต้องจ่ายนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะหน่อยจะมารีวิวบ้านพักในเกาะกูดค่ะขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ